ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เพิ่งไปดู Next Goal Wins มานะครับ ก็วันนี้จะเป็นรีวิวที่อัดสดๆเหมือนเดิม จากหมาเกะหนังนะครับ อันนี้จะเป็นรีวิวของเรื่อง Next Goal Wins หนึ่งประตูสู่ฝันครับ เป็นเรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่แพ้ทีมชาติออสเตรเลีย สามสิบเอ็ดต่อศูนย์ จนเป็นประวัติศาสตร์ไปเลยครับ ว่าทีมนี้ไม่เคยชนะเลย แล้วก็เป็นเรื่องราวของโค้ชคนหนึ่งที่เข้ามาทำทีม ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูเองนะครับ ก็หลังดูจบ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งของไทก้า ไวติติที่สำหรับผมมันอาจจะไม่ได้เท่าผลงานเก่าๆของเขานะ แต่ผมรู้สึกว่าก็ยังทำมาตรฐานขึ้นมาได้ดีกว่าเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับ ก็เรื่องนั้นถือว่าสำหรับผม comedy มันหลุดโทนแล้วทำให้เสียหนังไปเลย แต่ว่าเรื่องนี้ยอมรับว่ามุกอะมุกอาจจะไม่ได้แบบเท่าเมื่อก่อน แต่ว่าผมรู้สึกว่าสไตล์ของไทก้ายังมีอยู่ชัดเจนครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เท่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าประเด็นดราม่าเนี่ยปมดราม่าผมรู้สึกว่าในเรื่องมันมาช้าไปหน่อยครับ ในมุมมองผมนะนี่ไม่รู้ใครคิดยังไง ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมาคือรู้ว่าแบบมันปูทางมาทั้งเรื่องนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเสียดายไปนิดนึงว่าแบบเอ้ยทำไมมันมาช้าไปหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ไม่ชอบนะ เป็นหนึ่งในหนังที่เปิดปีในโรงภาพยนตร์ที่ดีมากๆเรื่องนึงเลยครับ อืม มันเป็นหนังที่ฟีลกู๊ดสไตล์ไทก้า แล้วแบบถ้าสมมติใครชอบไทก้า ไวติติ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คุณก็ชอบไม่ยากครับ แล้วก็งานอื่นๆแล้วกัน ผมรู้สึกว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับงานอื่นๆ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ดีกว่า Thor Love and Thunder ชัดเจนนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าสมมติวัดกับ Jojo Rabbit ผมรู้สึกว่า Jojo Rabbit เนี่ยคือทุกอย่างลงตัว แล้วก็พอดูจบ มัน มันจุกอกอะแต่ว่าเรื่องนี้คือดูจบมันก็แฮปปี้ แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คือมันอาจจะเป็นมุกตลกหรือเปล่าที่ทำลายตัวหนังไปบ้าง ในมุมมองผมนะ เพราะว่าคือตอนดูในโรงอ่ะ ดูอันนี้ผมไปดูรอบสื่อจาก แล้วก็ขอขอบคุณทางดิสนีย์ที่เชิญเราไปนะครับ ก็ผมไปดูรอบสื่อเนี่ย มันก็มันถามว่ามันฮาไหม มันก็ฮานะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันฮาแต่ว่ามันฮาแป๊กบ้าง แล้วก็ฮาแบบฮาเลยบ้าง มันสลับกันฮาสลับกันแป๊กอะมาที่ข้อเสียกันก่อนครับ ข้อเสียผมก็พูดไปแล้วแหละว่าสไตล์ของหนังไทก้าช่วงหลังๆเนี่ยคือบางมุกตลกเนี่ยคือมันก็เล่นไปเลยอะสมมติแบบมุกแป๊กก็ผ่านให้แป๊กไปแล้วตัดสินใจก้าวข้ามผ่านแล้วแบบไม่ไม่มาย้อนมุกนี้อีกอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มัน มันดูขาดขาดบางช่วงไปอ่ะในมุมมองผม อย่างที่บอกคือช่วงเวลาดราม่ามันรู้สึกว่ามันมาช้าไปหน่อยอ่ะ มันถ้าสมมติมาถูกจังหวะมากกว่านี้ผมเชื่อว่านี่หนึ่งนี่จะน่าจะเป็นหนึ่งในหนังที่ perfect ของไทก้าเลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ เป็นหนังบอลที่ สเกลที่ระดับพอตัว แล้วก็ไม่ได้ดูเวอร์วังจนเกินไป แล้วก็ทำให้เราอินได้ง่ายมากครับ มาที่ข้อดีก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คือมันเป็นหนังบอลใช่ไหมครับ แต่ว่ารู้สึกว่า มันเป็นหนังบอลที่คนไม่ดูบอลก็สามารถดูได้ครับ มันไม่ได้ อธิบายแบบอะไรอะ pressing อะไรประมาณ pressing pressing วิ่งไปไล่บอลยิงประตู อธิบายเรื่องตำแหน่งผู้เล่นแบบรู้เรื่องไม่งงไม่งง เออ ผมรู้สึกว่าดูรู้เรื่องนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูบอล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันสร้างข้อคิดให้คนดูได้ดีมากๆครับ มันสร้างข้อคิดที่แบบเอ้ย อื้อหือ มันเป็นเหมือนเป็นการหนังปลุกใจอารมณ์ประมาณคล้ายๆซีรีส์อย่าง Welcome to Wrexham ครับ เรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ community หนึ่งที่ ปลุก ทีมฟุตบอลนี้ขึ้นมา แล้วก็คนคาดหวังกับทีมฟุตบอลนี้ให้ ยิ่งใหญ่ แล้วก็กลับมา สู่ลีกปกติลีกอาชีพของอังกฤษอีกครั้งอ่ะ อันนั้นเรื่องนั้นนะ ไม่เกี่ยวกันครับ แต่ว่าเรื่องนี้คือผมรู้สึกว่ามันคล้ายกันมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เล่าแล้วก็เราสามารถอินทั้ง สังคมในเกาะ อเมริกันซาโมอานี้ด้วยครับ อืม ส่วนนักแสดงอย่าง ไมเคิล ฟาสเบนเดอร์ เนี่ย ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เขาเหมือนมี energy ที่ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับ อืม แล้วก็ส่วนมุกตลกในเรื่องผมรู้สึกว่าก็สไตล์ไทก้า ผมเชื่อว่าบางคนก็ชอบครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีจุดไหนที่น่าเบื่อในเรื่องเลย มันดูแล้วไหลไปได้ทั้งเรื่องยันจบเลยอ่ะ อืม ไม่ได้รู้สึกแบบ เออ หาวง่วงหาวนอน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ สไตล์ไทก้าเนี่ยแหละ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเขา ไทก้าเนี่ยควรที่จะกลับมาทำ หนังระดับนี้ก่อนอะ แล้วอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปจับหนังใหญ่อะ เออ ในมุมมองผมนะ คือจับหนังประมาณนี้แหละ หนังประมาณเนี้ย หรือโจโจ้แรบบิทอะ อย่าเพิ่งไปจับหนังแบบเกินร้อยล้านอะ คืออาจจะต้อง ทำหนังแบบนี้ให้มากขึ้นก่อนนะ ผมเชื่อว่า ฝีมือเขาจะพัฒนาขึ้นตามไปด้วยครับ อืม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือดนตรีประกอบในเรื่อง เพลงประกอบ ถือว่าดูออกมาจากโรงก็ติดหูอยู่นะ แล้วก็ เป็นการสำรวจวัฒนธรรมของชาวอเมริกันซาโมอาได้ดีมากๆด้วย มันอัดมันเล่าแล้วแบบ เล่าง่าย ไม่ได้แบบไม่เล่นท่ายาก เล่าให้เรารู้เรื่องทุกอย่าง ดูง่ายครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงเรื่อง Next Goal Wins เนี่ยก็คือ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักฟุตบอลได้ดีมากๆนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นหนังที่ perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่สร้างกำลังใจ แล้วก็อยากให้นักฟุตบอลมาได้ดูเรื่องนี้นะ คือยอมรับว่าแบบ เหมือนคุณเป็นคนที่สู้เพื่อ community เนี้ย สู้สู้เพื่อสังคมเนี้ย แล้วหวังว่าแบบเรื่องเนี้ยจะสร้างแรงบันดาลใจให้ พวกนักฟุตบอลด้วยนะ โดยเฉพาะพวกแบบนักฟุตบอลทีมชาติอะไรประมาณนี้ครับ ผมรู้สึกว่าคุณอย่างเรื่องเนี้ยคือเป็นการสู้เพื่อแบบทั้งประเทศอะ เหมือนสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคนทั้งประเทศอะ แล้วก็คือเราดูแล้วอะ เราก็อยากให้แบบเฮ้ยนักฟุตบอลเป็นแบบนี้บ้าง ผมรู้สึกว่าตัวหนังอะจะให้คำตอบคุณเองครับว่า มันเล่นไปเพื่ออะไรครับ ก็ สรุปแล้ว Next Goal Wins หนึ่งประตูสู่ฝัน ผมรู้สึกว่าเป็นหนังบอลที่สร้างมาสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูบอลได้ดีมากๆเลยครับ เป็นหนังเรื่องนึงที่เปิดปีที่แนะนำให้ไปดูในโรงนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติคนดูในโรงเยอะๆ ผมเชื่อว่ามันจะได้บรรยากาศแบบ เอ่อ คุณไปดูบอลน่ะ คุณไปดูบอลที่สนามอ่ะ เออ แต่มันอาจจะไม่ได้ ระดับสนามพรีเมียร์ลีกอ่ะ เออ แต่อารมณ์ประมาณคุณไปดูบอล ในบาร์อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ามันจะเป็นบอลที่เราลุ้นตามตัวละคร เราเอาใจช่วยกับ community นี้หรือกับประเทศอเมริกันซาโมอาในเรื่องจริงนี้ด้วยครับ แม้มันจะเป็นหนังอะ แต่ผมรู้สึกว่าเรามีอารมณ์ร่วมกับตัวละครได้ดีมากๆครับ Next Goal Wins หนึ่งประตูสู่ฝัน สิบเอ็ด มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ